พิธีเอฟฟาธาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพิธีหรือว่าชนะพิธีกรรมนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ รับผู้ใหญ่เข้าเป็นคริสตชนนะครับก็เป็นพิธีเจิมปากและหูนะครับก่อนที่จะทำการรับพิธีศีลล้างบาปนะครับในค่ำวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่ง ในสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับเราก็จัดเป็นโอกาสให้บรรดา คริสตชนสำรองเนี่ยนะครับก็ที่จะรับศีลล้างบาปในปีนั้นเนี่ยได้มีโอกาสได้มาชุมนุมพร้อมกันนะครับเพื่อที่จะ พบกับพระสังฆราชในโอกาสนี้ก็จะมีโปรแกรมต่างๆนะครับตั้งแต่เช้านะครับเพื่อเตรียมตัวพวกเขานะครับแล้วก็พิธีเอฟฟาธานี่ก็เป็นวัฒนพิธีกรรมที่จัดให้พวกเขาเนี่ยได้มีโอกาสได้รับพร้อมกันแล้วก็รับจากพระสังฆราชนะครับแต่ว่าสำหรับผู้ที่ไม่ได้มาชุมนุมก็ปกติก็พระสงฆ์ที่วัดนะครับหรือว่าผู้ที่ประกอบพิธีในค่ำวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะทำพิธีนี้ให้นะครับ
เอฟฟาธาแปลว่าจงเปิดเถิดเพื่อท่านจะได้ประกาศความเชื่อที่ได้ยิน เป็นการสดุดีถวายเกียรติแด่พระเจ้า เอฟฟาธาจงเปิดเถิด
เอฟฟาธาก็เป็นคำที่อยู่ในพระคัมภีร์นะครับแปลว่า จงเปิดเถิดนะครับก็ เพราะฉะนั้นประธานก็จะเจิมที่หูแล้วก็ที่ปากนะครับ ก็ที่หูก็เพื่อความหมาย ที่เราเข้าใจนะครับก็คือว่าก็เพื่อที่จะได้สามารถที่จะรับฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้านะครับนะก็ที่ปากก็เพื่อว่า พระเป็นเจ้าจะได้เปิด ริมฝีปากของตัวเองในการที่จะกล้าประกาศข่าวดีของพระเยซูเจ้านะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตนะครับในการ หรือว่าจะรับพระพรในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต่อไปนะครับ น่าสนใจตรงที่ว่าในพิธีเอฟฟาธาหรือว่าการชุมนุมนะครับที่ทางสังฆมณฑลกรุงเทพเนี่ยจัดเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสที่ ทั้งผู้ที่จะรับศีลล้างบาปในปีนั้นเนี่ยนะครับก็จะมารับ การ อบรมหรือว่าทบทวนนะครับในสิ่งที่ความเชื่อที่พวกเขากำลังจะเข้ามารับแล้วก็กำลังจะดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็จะมีบรรดาพ่อแม่อุปถัมภ์หรือว่าพ่อแม่ทุนหัวเนี่ยนะครับก็จะมาชุมนุมพร้อมกันด้วยนะครับซึ่งมีการจัดให้มีการ รับการอบรมนะครับนะก็ เป็นแยกกันนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมดีนะครับเพราะว่าผู้ที่จะรับศีลล้างบาปในปีนั้นเนี่ยก็จะได้รับการคำแนะนำในการดำเนินชีวิตหลังจากนั้นไปนะครับเพราะว่า ในแง่หนึ่งนะครับส่วนหนึ่งคนที่เข้าเป็นคริสตชนเนี่ยสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวของเขาเนี่ยก็ยังเป็นผู้ที่นับถือศาสนาอื่นอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าเขาก็อาจจะมีความสงสัยหรือว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเขาจะดำเนินชีวิตเป็นคริสตชนที่อยู่ในท่ามกลางคนที่ต่างความเชื่อเนี่ยเขาจะดำเนินชีวิตอย่างไรเขาต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะครับเพื่อที่จะแสดงตนเป็นคริสตชนนะครับและในเวลาเดียวกันเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกันกับบุคคลอื่นๆด้วยนะครับบางทีก็การได้มีโอกาสได้รับคำแนะนำต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับเขานะครับ
พวกเราทุกคนคงจะมีความชื่นชมยินดี ที่เห็นว่ามีพี่น้อง จำนวนพอสมควรทีเดียว ที่พร้อมจะมาร่วมก้าวเดินในหนทางอารยธรรมแห่งความรักของพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องคริสตชนที่เตรียมพร้อมแล้วและจะรับศีลล้างบาป เราได้รับการร่วมก้าวเดินกับพี่น้อง จะเป็นครูจิตพิบาลก็ดีพ่อแม่ทุนหัวและเพื่อนๆทั้งหลายที่อยู่ในชุมชนวัดของเราและพยายามช่วยเราในการก้าวเดินนี้ ต่อไปนี้เป็นพวกเราทุกคน ที่จะทำให้พันธกิจที่พระเยซูเจ้าได้นำมา ให้ทุกคนได้รู้ว่าพระเจ้าเป็นพ่อของพวกเขาทุกคนด้วย ดังนั้นทุกคนเป็นพี่น้องกันเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับวิถีดำเนินชีวิตของเรา การปฏิบัติศาสนกิจด้วย การรับฟังพระวาจาของพระนำไปปฏิบัติเพราะในนั้น มีสิ่งที่เราเรียกว่าคุณค่าพระวรสารซึ่งเป็นอารยธรรมแห่งความรัก ซึ่งถ้าหากเราค่อยๆดำเนินชีวิตนี้ ในที่ที่เราอยู่ในครอบครัวในสำนักงานที่ไหนก็ตามและเริ่มขยายดวงใจของเรามองซะว่าไม่ได้ให้พี่น้องไปที่แอฟริกาไปในประเทศจีนหรือไปประเทศนั้นที่นี่เพื่อไปเป็นธรรมทูต เอาแค่ธรรมทูตที่เริ่มจากในครอบครัว ในที่ทำงานในชุมชนของเราและด้วยการดำเนินชีวิต เรียบง่ายเหมือนเดิมดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังคงทำงานเหมือนปกติยังคงอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยยังอาจจะเป็นเหมือนทุกๆคน แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคืออะไร สำนึกในจิตใจของเราว่ามนุษย์ทุกคนเป็นพี่น้องกันพระเจ้าเป็นองค์ความรักและเราจะเป็นความรักนั้น เต็มกำลังความสามารถมากบ้างน้อยบ้างผิดพลาดบ้างเริ่มต้นใหม่และถ้าเป็นเช่นนี้จะมีอีกหลายหลายคน ที่เชื่อในอารยธรรมความรักนี้และเขาจะเริ่มปฏิบัติเขาจะเริ่มเชื่อเช่นเดียวกับที่เราได้ก้าวเดินมาแล้วและถึงจุดหนึ่งเขาก็จะบอกว่าเขาเชื่อในพระเจ้าองค์ความรัก
ส่วนการอบรมของพ่อแม่ทุนหัวหรือพ่อแม่อุปถัมภ์นะครับก็ เป็นการย้ำเตือนนะครับบรรดาคนที่เป็นผู้พี่เลี้ยงหรือว่าคนที่เป็นคอยดูแลฝ่ายวิญญาณนะครับในของผู้ที่จะรับศีลล้างบาปเนี่ยนะครับก็เป็นการ ทบทวนด้วยว่า หน้าที่คริสตชนอย่างไรในเวลาเดียวกันก็เป็นบทบาทในการเป็นผู้ที่ช่วยนะครับบรรดาผู้ที่เป็นคริสตังใหม่เนี่ยนะครับนะในการดำเนินชีวิตนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพิธีก็จะวัฒนพิธีกรรมก็จะเป็นแบบสั้นๆนะครับแล้วก็ ประธานก็จะตักเตือนนะครับถึงย้ำถึงหน้าที่คริสตชนถึงพระพรที่พวกเขาจะได้รับ แล้วก็จะอวยพรนะครับบรรดาผู้ที่เตรียมตัวที่จะรับศีลล้างบาปในค่ำวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์นั้นนะครับเพื่อว่าเขาจะได้สามารถที่จะรับความช่วยเหลือจากพระเป็นเจ้าด้วยนะครับในการที่จะดำเนินชีวิตคริสตชนต่อไปครับ